สวัสดีครับ พบกับคุณลุงขายรถอีกแล้วนะครับ ในยามบ่ายๆแดดร่มลมตกอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูรถ SUV 1 รุ่นครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ เป็น SUV ที่เป็นแบรนด์รองนะครับ แต่ว่าเป็นถือได้ว่าขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้า Pajero Sport ครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Pajero ปี 2018 นะครับ ยังไม่ใช่โฉม Minor Change นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นณตอนนั้นนะครับ เป็นรุ่น 2.4 ตัว GT นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัว m i w e c นะครับ ไปดูรถกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเขาดีไซน์มาด้วยเป็นไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น Bi-LED นะครับ พร้อม Daylight นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ แล้วก็เดินชมรถภายนอกกันนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นดำปัดเงานะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ ดีไซน์มากับตัวรถค่อนข้างลงตัวนะครับ รถเดิมๆมาหลังจากที่หมดสัญญาแล้วมาจอดเนี่ย ถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสวย รถคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ทะเบียนนี้นะ น็อตไม่มีขยับนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมไปดูตัวรถกันต่อนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ 4 จุดนะครับ ตัวนี้ ด้านซ้ายนะครับ แคบนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะยังพอมองเห็นกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายประตูหลังเนี่ยยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ เป็นรถ7ที่นั่งนะ3แถวนะครับผม เบาะหลังพับเรียบได้นะครับ ใครที่เคยดูรุ่นนี้ไว้อยู่นะครับ เบาะหลังยังเป็นแมนนวลนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีไขนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ คันนี้สภาพถือว่ามาสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ ซิลิโคนเดิมนะครับ เพดานสวยๆนะครับ ไม่สกปรกครับ คันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะแถว2กันครับ สภาพเบาะถือว่า ใช้ได้นะครับ ไม่ขาดไม่ยับนะครับ ตัวนี้กว้างๆขึ้นลงง่ายนะครับ เบาะหลังของ Pajero ก็ผมบอกเลยว่าพับง่ายๆครับ ช่องด้านหลังมี ช่องต่อ USB แล้วก็มี ช่องชาร์จนะครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปดูด้านหน้ากันครับ ประตูเปิดตัวนี้มี Smart Keyless นะครับ ถือว่าณตอนนั้นให้มาค่อนข้าง ออปชั่นถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เบาะนั่งตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวของคนขับด้านซ้ายยังเป็น manual นะครับ เข้ามาข้างในแล้วทุกคนก็จะเห็นถึงความสปอร์ตนะ สมชื่อ Pajero Sport นะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายก็จะควบคุมเรื่องของมัลติมีเดียนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้ ลองมาเล่นดูกันนะครับ จะเป็นวิทยุจะเป็น media phone ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้บลูทูธได้แน่ๆนะครับ แอร์จะเป็นออโต้นะครับ แบบแยกส่วนนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้จะมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็น 8 speed นะครับ เกียร์ออโต้ 8 speed นะครับสำหรับ Pajero นะครับ ตัวพวงมาลัยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นอกจากมัลติมีเดียแล้วเนี่ยยังมีระบบ cruise control ให้มาด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆจะมี paddle shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เวลาใครที่ต้องการความเร็ว เพิ่มความเร็วนะครับ ลดความเร็วขึ้นเขาลงเขาตัว paddle shift ช่วยได้นะครับ ตัวนี้ ไฟหน้านะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้เหมือนกันครับ แอร์ ด้านหน้าถือว่าเย็นดีนะครับ เย็นมากๆเลย ด้านหลังจะเป็นแอร์ราวนะครับ เป็นอยู่บนเพดานด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ร้อนนะครับ ความเย็นจะทั่วถึงนะครับ ส่วนอื่นๆของคันนี้ด้านหน้าถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ไม่ร้าวนะครับ สีเสือถือว่ามาครบนะครับ มาสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยนะครับ มี push start นะครับ ตัวนี้ มีป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ จะมีตัวเตือนนะครับ ด้านแก้มขวานะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับแผงประตูเดิมนะครับ น็อตไม่มีถอดนะครับ ถือว่าสภาพมาดีนะครับ กับ Pajero ปี 18 ไมล์ 164,000 โลนะครับ ไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะฮะจะสังเกตว่าเครื่องไม่ค่อยสั่นนะครับจะค่อนข้างนิ่งมากๆ คานหน้าเดิมนะครับ น็อตด้านหน้าไม่มีรอยขยับเลยนะครับ ฝากระโปรงก็แท้นะครับผมตรงนี้ เนื่องจากว่าน็อตไม่ขยับก็ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ด้านหน้าถือว่ามาสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับตัว Pajero Sport ปี 18 นะครับตัวนี้ราคา 599,000 บาทนะครับ ซื้อเงินสดยังไม่รวมแวตนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ตรงนี้ฟรีดาวน์นะครับ ใครสนใจนะครับทักหาลุงต่อได้นะครับเบอร์ 0989166443 นะครับ ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผม 0989166443 เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงผม ขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับใครสนใจ Pajero Sport นะครับรถครอบครัวไซส์ใหญ่ สนใจทักมาได้นะครับผม ขอบคุณครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ